วันนี้เรามาทำข้าวหมกไก่นะคะ ครั้งแรกเลยค่ะ ตื่นเต้นกับการทำข้าวหมกไก่มากๆเลย เราก็ซื้อน้ำซอสสำเร็จรูปมานะคะ จากนั้นเราเอาตัวน้ำซอสเขาเนี่ยมาต้มนะคะกับไก่ให้พอเดือดๆนะคะ ไม่ต้องให้เนื้อไก่สุกนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปหุงข้าวกันค่ะ คือรู้สึกว่ามันสะดวกสบายแล้วก็ง่ายมากๆเลยนะคะ คือกลิ่นเขาก็หอมแล้วก็สีสันออกมาคือน่าทานมากๆเลย เราก็ใช้เวลาแบบหุงข้าวปกติเลยนะคะ เราก็จะได้ทั้งข้าวทั้งเนื้อไก่นะคะ คือดูตอนนี้ก็คือน่ากินมากแล้วนะคะ คืออยากลองว่าออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง ตื่นเต้นมากๆเลยกับการทำข้าวหมกไก่กินเองครั้งแรกนะคะ คือน้ำซอสแต่เราหาซื้อกันได้เลยนะคะ คือสะดวกสบายมากๆเลย ในผลิตภัณฑ์เขานะคะ ก็จะมีหอมเจียวและก็น้ำจิ้มไก่ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยนะคะ นี่ค่ะ คือออกมาแบบหน้าตาน่ากินมากๆเลย จะกินไก่กินข้าวเยอะขนาดไหนก็คือแล้วแต่เลยนะคะ กินแบบจุกๆไปเลยนะคะ จัดจานนิดนึง แตงกวามะเขือเทศก็คือกินผักต่างๆได้ตามใจชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของนัสรินนะคะ ครบเครื่องมากๆเลยค่ะ ไปหาซื้อแล้วลองทำกันดูนะคะข้าวหมกไก่ทำเองค่ะ